ชักภาพนะครับขณะเดียวกันครับดอกกระเจียวบานก็เริ่มบานแล้วนะครับที่บริเวณสนามหน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ เขาก็เลยเริ่มเปิดงานเทศกาลกระเจียวบานไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับรวม สาม เดือนด้วยกัน เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติที่มีอยู่มากมายจังหวัดชัยภูมินะครับทั้งอุทยานแห่งชาติป่าหินงามมีจุดสนใจก็คือหินธรรมชาติที่มีรูปร่างแปลกตานะครับอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีเลยนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง แปดร้อย เมตรครับเรียกว่าสุดแผ่นดินอีกด้วยนะครับเพราะเป็นเขตแดนระหว่างภาคกลางกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงในช่วงฤดูฝนของทุกปีเนี่ยดอกกระเจียวบานเนี่ยจะเริ่มบานภายในทุ่งหญ้าป่าเพกนะครับจะชูช่อสวยงามมากเต็มพื้นที่อย่างที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ เอ๊ะหน้าฝนเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้น่าเบื่อเสมอไปนะ ที่เที่ยวก็เยอะโดยเฉพาะที่เที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับสวยงามเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปกันนะคะ เที่ยวไทยอุดหนุนไทยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะย่างเข้าสู่ฤดูฝน